Google Map นะครับก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้เราในทุกวันนี้เนี่ยได้สามารถเปิดโลกกันนะครับ คือเราเนี่ยจะสามารถไปเยือนอย่างที่ต่างๆทั่วโลกได้โดยไม่ต้องขยับดากออกจากโต๊ะที่บ้านหรือโต๊ะที่ทำงานเลยนะครับหากแต่ว่าไอตอนซึ่งคนเขาได้ผลิต Google Map นี้ขึ้นมาเนี่ยแอดก็ว่าพวกเขาเนี่ยคงคาดไม่ถึงกับเรื่องราวเหล่านี้มาตั้งแต่ต้นแน่เลย อย่างเช่นเรื่องราวของสถานที่ที่เราไม่ควรใช้ Google Map ในการไป Search หรือว่าสถานที่ลึกลับต่างๆ ที่บางเรื่องเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยนะครับผมและนั่นแหละครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากันกับ หก สถานที่อันแปลกประหลาดใน Google Map กันนะครับผมซึ่งถ้าใครชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ หรือแวะเข้ามาฟังในช่องเราแทบทุกวันเวลาสองทุ่มก็ได้ แอดจะพยายามมาให้ตรงเวลานะ คือถ้ามาไม่ตรงเวลานั่นแหละเมาช็อกโกแลตนะครับผมเอาเป็นว่า เราก็มาเริ่มกันกับหนึ่งในสถานที่ที่ว่ากันว่า ยังมีหลากหลายเรื่องราวลี้ลับที่ได้ซ่อนอยู่ในโลกเราทุกวันนี้เลยดีกว่า นั่นก็คือขั้วโลกใต้นั่นเองครับผม ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาสักประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ที่เราก็น่าจะคงจำกันได้ใช่ไหมว่าในปีนั้นเนี่ยมันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็เป็นปีที่มีมหาภัยโควิดเนี่ยได้มาบุกกับโลกเรานั่นเองนะครับผมทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องถูกล็อกดาวน์อยู่กับบ้าน แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ และนั่นแหละครับ ก็เลยเป็นเวลาที่มีหลายๆคนเนี่ยเขาได้ออกไปท่องโลกกว้างทางด้านออนไลน์นะครับ ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เขาใช้ก็คือ Google Map นั่นเอง และตอนนั้นก็เหมือนกับว่าจะมีชายคนหนึ่งนะเขาได้หมุนเอา Google Map ไปสำรวจยังขั้วโลกใต้นะครับ ไปซูมลงเล่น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 ดูแล้วปรากฏว่า พอเขาซูมลงไปเนี่ยเขาก็ได้ไปเห็นกับสิ่งที่น่าขนลุกกันเลยครับ คือมันจะเป็นภาพเหมือนกับชายคนหนึ่งนะได้นอนล้มอยู่ในกองหิมะราวกับว่าเขาได้ถูกทิ้งให้ตายอยู่ในหิมะขั้วโลกใต้เลยนะครับผม ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า ว่าไอ้ซากชายคนนั้นเนี่ยมันจะเป็นพวก ซากนักวิทยาศาสตร์ หรือนักวิจัยอะไรที่เขาไปทำภารกิจอยู่ยังขั้วโลกใต้อย่างไงล่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆใช่ไหมประมาณว่านักวิจัยหาทางกลับบ้านไม่ได้เสร็จแล้วก็ไปแห้งแข็งตายกลายเป็นซากศพอยู่ตรงนั้นเลยหากแต่ว่าพอเขาจะเข้าไปค้นหายังที่ดังกล่าวนะครับ มันก็เป็นไปได้ยากมากด้วย อันนี้ก็คงเพราะปัจจัยหิมงหิมะอะไรตรงนั้นแหละที่ทำให้การเข้าถึงนะครับ มันได้ยาก หรือ พอเขาได้มีการเปิดเผยภาพเหล่านี้ออกไปเพื่อจะหาคนหายเนี่ย มันก็กลับไม่มีทางคณะวิจัยหรือว่าญาติๆของนักวิทยาศาสตร์คนไหนเลยนะครับ ที่ได้ออกมากล่าวถึงบุคคลผู้สูญหายคนนั้นน่ะ คือถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะว่าไอ้ซากในหิมะนั่นน่ะมันเป็นใครกันนะครับผม แต่โดยส่วนตัวของแอดนะแอดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของแสงเงาที่มันตกกระทบกันจนกระทั่งหักมุมกลายเป็นรูปร่างของคนอะไรนอนอยู่บนหิมะมากกว่าหรือปะ เพราะแบบถ้าหากเราลองถอยมาดูแล้วเปรียบเทียบสเกลของเงาเนี่ยกับภูเขาที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็พบว่ามันจะต้องเป็นร่างที่ใหญ่มากเลยนะครับถึงได้สร้างเงาได้แบบเห็นระดับที่ดาวเทียมส่องลงไปได้แบบนี้คือถ้าไอตัวคนดังกล่าวมันมีจริงได้เนี่ยมันจะต้องสูงแบบสูงกว่าเปรตอีกนะแต่ก็นั่นแหละครับไอเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของแอดเท่านั้นนะเพราะจนถึงในทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีใครไขปริศนาของเรื่องนี้ได้เลยนะครับผมอันดับที่ห้า ประตูมิติแห่งเมืองนิวบอลติมอร์นิวยอร์กสหรัฐโดยไอเมืองนิวบอลติมอร์ที่ว่านี้นะครับ มันก็จะเป็นเมืองเล็กๆอันหนึ่งของสหรัฐที่แม้กระทั่งคนท้องถิ่นบางทีเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีเมืองนี้อยู่เพราะมันเล็กมากขนาดที่แบบมีผู้คนอยู่ในเมืองไม่เกิน สี่พัน คนเท่านั้นเองนะหากแต่ว่าทุกๆอย่างของเมืองนี้นะครับก็จะต้องเปลี่ยนไปครับเพราะเมื่อช่วงสักประมาณกลางปี สองพันเจ็ด นะครับมันก็เหมือนกับจะมีชาวเน็ตพวกที่เขาแบบอยากจะเล่น Google Map อะไรแบบนี้เนี่ยแหละก็เอา Google Map เนี่ยไปเดิน Street View ในเมืองนี้นะครับ จนกระทั่งพวกเขาก็ได้ไปเห็นอะไรผิดปกติบางอย่างกับ Street View ของที่นี่ครับคือพอเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยไอ้ภาพเมืองจากที่มันเป็นเมืองสวยๆธรรมดาเหมือนกับที่เราเห็นทั่วไปมันก็ได้กลายเป็นภาพที่แบบบิดเบี้ยวแล้วก็หลอนราวกับว่าเราได้เข้าไปอยู่ในหนังผีเลยนะครับคือแบบ มันจะไม่ใช่ภาพผิดปกติบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบคอมพิวเตอร์มีปัญหาทั่วไปนะหากแต่ว่ามันจะเป็นภาพแบบขาวดำในโทนม่วงๆนะครับผมที่ในส่วนเงาดำๆของภาพเนี่ยมันก็จะถูกยืดออกมาราวกับว่าเลือดไหลอะไรประมาณนั้นเลยคือเหมือนกับภาพในหนังผีนี่แหละแต่อันนี้ไอ้ก็ไม่รู้จะอธิบายไงเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีเวลาเนี่ยก็แหงนหน้ามาดูหน้าจอกันหน่อยนะครับผมแต่สำหรับคนที่ฟังไปแล้วขับรถไปอันนี้ไม่ต้องนะครับผมนั่นแหละครับเราจะเห็นได้ใช่ไหมว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่แบบหลอนๆราวกับอยู่ในหนังผีเลยนั่นแหละครับแล้วประเด็นก็คือมันจะไม่ได้เป็นทั้งภาพเหมือนกับเวลาเราใช้กล้องถ่ายแล้วกล้องมันผิดพลาดไปทั้งภาพด้วยไงแต่ถ้าหากเราหมุนกล้องไปอีกจุดหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นภาพแบบปกตินะราวกับว่าเราได้มองภาพนั้นออกมาจากหลุมมิติอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งนั่นแหละเมื่อเรื่องราวภาพเหล่านี้ที่ได้ไปเจอในเมืองนิวบอลติมอร์อะไรนั้นมันได้ถูกเผยแพร่ขึ้นมานะครับมันก็ทำให้เมืองนี้เนี่ยได้มีชื่อเสียงในเรื่องของ Google Map หลอนเลยครับแล้วก็เป็นภาพอะไรที่ถูกแปะใน Google Map เหล่านั้นเนี่ย ยาวนานมาราวๆกว่าแปดปีนะครับผมที่ถึงแม้ว่าในภายหลังประมาณปี สองพันสิบห้า เนี่ยทาง Google นะครับก็จะมีการนำเอาภาพใหม่ไปแปะที่ก็เป็นภาพแบบสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมแล้วนะครับหากแต่ว่าทาง Google เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาแถลงครับว่าไอ้สาเหตุที่ภาพอันนี้มันได้บิดเบี้ยวไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับและเรื่องที่น่าประหลาดไปกว่านั้นก็คือ มันจะมีเรื่องราวของบางคนนะครับที่เขาได้แวะไปยัง Street View ของเมืองนั้นอยู่และเขาก็ยังไปพบบางจุดของเมืองนี้นะมันยังมีภาพขยุกขยุยแบบดังกล่าวได้เกิดขึ้นมากับตัวเมืองนี้อีกแล้วประเด็นก็คือไอ้ภาพขยุกขยุยนี่เนี่ยมันดันเกิดแค่ Google Map ที่เมืองนี้เมืองเดียวนะครับผมจนทำให้ผู้คนที่เชื่อในสายมูเตลูเนี่ยเขาก็ได้ก่อทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับประตูมิติขึ้นมาครับว่าแบบไอ้บริเวณเมืองนิวบัลติมอร์นี่เนี่ยมันจะมีมิติลึกลับอะไรที่ได้เชื่อมต่อกับโลกมนุษย์อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็จะขอไม่ลงรายละเอียดนะเพราะแบบมันเพ้อเจ้อเกินไปแต่เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับสถานที่ dark dark อีกที่หนึ่งใน Google Map เลยดีกว่าครับกับเรื่องที่สี่ครับ ที่รักจ๋าฉันว่าหลังบ้านเธอเนี่ย น่าจะมีเรื่องสยองอะไรอยู่นะจ๊ะ คือเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับถ้าหากว่าอยู่ๆเนี่ยมันมีแฟนเก่าของเรานะครับได้โทรศัพท์มาหาเราแล้วพูดจาแบบนี้ใส่เนี่ย ซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องจริงและมันก็ได้นำไปสู่การค้นพบอะไรของสื่อที่แบบสยองพองเกล้ามากเลยนะนั่นก็คือย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ยังจุดจุดหนึ่งของสหรัฐนะครับที่ในตอนนั้นเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีผู้หนุ่มคนหนึ่งนามว่าเจอรี่นะครับซึ่งเฮียเจอรี่เนี่ยแกจะเป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่ในการออกแบบทางเดินของรถโรงเรียนประจำท้องถิ่นอะไรแบบนี้เนาะแกก็จำเป็นจะต้องใช้ไอ้ Google Map นี่แหละเพื่อคำนวณเส้นทางให้มันปลอดภัยต่อการเดินรถโรงเรียนของเด็กนะครับว่าแบบให้รถโรงเรียนเนี่ยมันไม่ไปเฉียดใกล้ทางด่วนอะไรมากเกินไปหรือว่าจะไม่ไปส่งเด็กในที่เปลี่ยวอะไรเกินไปแบบนี้ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าอาเฮียเจอรี่คนนี้นะครับเขาจะต้องมาสำรวจยังสถานที่ที่เป็นละแวกบ้านของแฟนเก่าเขานะครับเฮียแกก็เลยได้ทำหน้าที่อย่างที่แฟนเก่าควรทำนี่แหละก็คือซูมไปเผือกอะไรกับแถวบ้านแฟนเก่าหน่อยนะครับที่ไอลักษณะของละแวกบ้านแฟนเก่านี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับสร้างอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบคนขุดหลายๆแห่งนะครับผมเป็นหมู่บ้านจัดสรรอะไรประมาณนั้นละมั้งและในระหว่างนั้นเองที่เขาได้มองไปยังทะเลสาบใกล้ๆกับบ้านคุณแฟนเก่านั้นนะครับเฮียเจอรี่ของเราเนี่ยก็เหมือนกับจะไปเห็นอะไรบางอย่างขาวๆขุ่นๆอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้านของแฟนเก่านี่แหละที่เมื่อเจอได้ดังนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเฮียเจอรี่คนนี้แกเกิดมีลางสังหรณ์หรือว่าพรายกระซิบอะไรนะเฮียแกก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างผิดปกติหลังจากนั้นเนี่ยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหมุนสายไปหาแฟนเก่าเขานะครับเพื่อที่จะบอกให้แฟนเก่าเนี่ยได้ลองไปดูยังบ่อน้ำหลังบ้านอะไรหน่อยเพราะว่าในบ่อน้ำนั้นเนี่ยมันมีอะไรขาวๆขุ่นๆอยู่ครับซึ่งแฟนเก่าไม่ได้รับคำขอร้องมาแบบนี้เนี่ยเธอก็รู้สึกมีอารมณ์อยากกินเผือกเหมือนกันนะครับเธอก็เลยเดินไปดูยังบ่อน้ำแถวละแวกบ้านนี่แหละว่ามันมีอะไรขาวๆขุ่นๆมีสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลอะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเธอก็มองหามันไม่เจอครับแต่เฮียเจอรี่เนี่ยก็ยืนยันว่ามันต้องมีมันต้องมีสิเพราะว่าใน Google ที่เขาได้ซูมลงไปเนี่ยเขาเห็นนะครับคุณแฟนเก่าเนี่ยก็เลยได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยให้เข้ามาตรวจสอบยังพื้นที่หน่อยและนั่นแหละครับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้งมลงไปในบ่อน้ำเท่านั้นนะครับพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พบกับคำตอบอันน่าขนลุกเลย เนื่องจากว่าไอ้สีขาวๆขุ่นๆที่เขาได้เห็นว่ามันซ่อนอยู่ใต้น้ำนั้นเนี่ย จริงๆแล้วนะครับมันก็เป็นรถยนต์คันหนึ่งนะครับผมที่เมื่อเขาได้ลากมันขึ้นมาเนี่ยข้างในรถยนต์คันนั้นน่ะมันก็ยังมีกระดูกของคนที่แบบนั่งติดอยู่กับเบาะรถในลักษณะแบบมี safety belt อะมาคาดอยู่อย่างแน่นเลยนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ตำรวจสงสัยมากว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของคดีการฆาตกรรมปกปิดอะไรหรือเปล่าคือเอาจริงๆแล้วเฮียเจอรี่หรือว่าคนที่ได้โทรแจ้งเรื่องดังกล่าวไปให้กับคุณแฟนได้สำรวจบ่อน้ำนั่นเนี่ย เขาอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้แล้วก็ได้วางแผนให้แฟนเก่าของเขาเนี่ยเป็นคนที่มาพบศพอะไรแบบนี้ก็ได้เพื่อจะทำให้เฮียเจอรี่นะเหมือนเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นเองไอเฮียเจอรี่พอหลังจากได้เกิดเหตุเนี่ยก็เลยถูกเรียกตัวมาสอบสวนยังโรงพักเลยครับ แต่ว่า เมื่อตำรวจได้สอบสวนไปสักพักหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าตำรวจเนี่ยจะทายเรื่องผิดหมดเลยครับผมเนื่องจากว่าไอ้ซากที่ได้อยู่ในรถนี้เนี่ยนะมันเป็นซากของชายคนหนึ่งอายุสี่สิบที่มีนามว่าวิลเลียมนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ถูกแจ้งว่าหายไปตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือว่า ยี่สิบสอง ปีก่อนหน้านู้นนะครับผมซึ่งในวันที่หายตัวไปเนี่ยอาเฮียวิลเลียมคนดังกล่าวนะครับก็เหมือนกับเขาจะไปเที่ยวในไนท์ผับแห่งหนึ่งก่อนสักระยะเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆนี่แหละก่อนที่เขานะครับจะโทรมาบอกกับคุณภรรยาที่บ้านว่า ภรรยาจ๊ะเดี๋ยวผัวจะกลับไปหานะหากแต่ว่าพอหลังจากที่วางสายไปนะครับภรรยาเนี่ยก็ไม่ได้เจอตัวเฮียวิลเลียมอีกเลยจนกระทั่งเขาได้มาถูกพบตัวอีกทียังบ่อน้ำแห่งนั้นนี่แหละครับซึ่งถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกค้นพบมาได้นะครับแต่ว่าหนึ่งปริศนาที่มันยังค้างคาอยู่ก็คือ ทำไมกันล่ะรถของเฮียวิลเลียมแกเนี่ยถึงได้ไปจมยังบริเวณบ่อน้ำแห่งนั้นนะครับผมเพราะอันนี้ถ้าหากใครบอกว่าเฮียวิลเลียมแกก็คงจะเมาแล้วก็แบบขับรถซุ่มซ่ามฉีเชาะพุ่งลงไปในน้ำแบบนั้นหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องยากนะครับผม เพราะจากคำบอกเล่าทั้งคนรู้จักแล้วก็เมียของเฮียวิลเลียมเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮียวิลเลียมนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบดื่มไม่ชอบปาร์ตี้อะไรเลยแบบเขาก็ไม่น่าจะเมาอะไรสักขนาดนั้นนอกจากนั้นเองไอ้บริเวณที่เขาได้จมลงไปเนี่ยมันก็ยังเป็นบริเวณที่แบบใกล้ๆกับบ่อน้ำมากกว่ามากกว่าการจะแบบพุ่งแล้วก็ถลายลึกลงไปนะครับผมแล้วทำไมกันล่ะถ้าหากมันได้จมใกล้ๆกับตลิ่งแบบนี้เนี่ยทำไมเฮียวิลเลียมในตอนนั้นถึงไม่ปลดเข็มขัดตัวเองแล้วก็ มุดออกมาเพื่อจะว่ายน้ำขึ้นฝั่งนะครับผมคือแบบยังรัด safety belt อยู่ข้างในนั้นเลยแสดงว่าตอนเฮียแกตกไปเนี่ยแกต้องแบบหลับครอกหรืออะไรอย่างแน่นอนคืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเฮียแกโดนวางยาแล้วแบบโดนเข็นรถตกน้ำกันไปอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับหากแต่ว่าคิดไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตำรวจก็ยังหาคำตอบกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยแล้วก็เหมือนกับว่าจะทิ้งคดีนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อเราพูดถึงเรื่องราวของการฆาตกรรมกันแล้วเนี่ยเราก็ลองมาดูกันกับสถานที่ต่อมาดีกว่าที่อันนี้ก็ได้หลอนสุดๆเลยกับเรื่องราวของภาพที่ได้ถูกถ่ายมาตอนโมเมนต์สุดท้ายก่อนจะโดนกดปุ่ม shutdown ที่เกาะอิรากวานะครับผม โดยอิรากวาไอแลนด์หรือว่าเกาะอิรากวาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งนะที่ก็ได้ตั้งอยู่ยังทะเลสาบของประเทศแทนซาเนียนะครับ ซึ่งดูแล้วก็แบบมันไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจเลยใช่ไหม จนกระทั่งเราได้ซูมลงไปดูยังเกาะนี้เนี่ยแหละครับ ที่ตรงเกาะเนี่ยมันถึงแม้ว่าจะไม่มี Street View อะไรให้วิ่งนะ แต่มันเหมือนก็จะมีจุดวางภาพถ่าย ที่เราก็จะสามารถหยอดตัวคนของ Google Map อะลงไปเยี่ยมชมยังจุดนั้นได้นะครับผม และนั่นแหละครับ เมื่อได้ซูมลงไปปุ๊บเนี่ย ในภาพถ่ายนั้นนะครับ ก็เหมือนก็จะพาเรามายังห้องห้องหนึ่ง ที่รอบๆห้องเนี่ยก็จะมีสีแดงเดือดเลอะกำแพงเต็มไปหมดเลย ซึ่งเราก็เดาได้ทันทีนะครับ ว่ามันคือน้ำแดงที่เกิดขึ้นมาจากอะไร และเมื่อเราได้หันไปยังประตูห้องที่ปิดตายอยู่เนี่ย มันก็จะมีสเปรย์ที่พ่นเป็นคำว่า you trust the wrong guy หรือว่าแกไว้ใจคนที่ผิดแล้วอะไรประมาณนั้นเนี่ย แปะอยู่ด้วยนะครับผม แต่นอกจากแค่คำนั้นยังไม่พอครับ พอเราลองหมุนมุมกล้องมาอีกหน่อยเนี่ย มันก็จะมีคำประมาณว่าสายเกินไปแล้ว แกควรจะหันหลังกลับไป แต่พอเราได้หันหลังกลับไปเท่านั้นแหละครับ ภาพที่เราได้เห็นตรงนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับชายคนหนึ่งนะที่เขาก็ได้ถืออาวุธราวกับว่าก็จะมาไล่ฆ่าคนที่กำลังได้ถ่ายกล้องนั้นอยู่เลยนะครับผม ซึ่งมันก็ทำให้คนเขาได้สงสัยมากว่า แล้วไอ้ตอนที่คนได้ไปเก็บภาพนี้มาเนี่ย มันได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับผม ซึ่งพอหลังจากที่แอดได้ทราบเรื่องนี้มาเนี่ยก็แน่นอนครับว่าแอดก็ต้องไปเผื่อกับเรื่องนี้มาชัวร์ๆนะครับ เราก็เลยลองซูมไปดูบ้าง แล้วก็พบว่ามันหลอนมากเลยครับ คือหลอนว่าทำไม Google Map ถึงให้คนเอาภาพแบบนี้มาแปะใน Google Map ได้ เพราะว่าแค่มองแว็บแรกเนี่ยไอ้คนทำกราฟิกอย่างเรานะครับ ก็รู้เลยว่ามันเป็นภาพที่แบบสร้างเก๋ๆขึ้นมานะแล้วประเด็นก็คือไอ้ตัวฆาตกรที่เขาว่าเนี่ยนะพอซูมไปใกล้ๆแล้วแบบ กราฟิก เพย์ สองยังสวยกว่าเลยอะคือมันก็คงจะเป็นใครบางคนนี่แหละครับ ที่ก็ได้คิดเรื่องพิเรนทร์อันนี้ขึ้นมาแล้วก็มาสร้างภาพ หลังจากนั้นก็หยอดลงไปยัง Google Map ยังสถานที่ที่แบบห่างไกล และคิดว่าทาง Google เขาคิดว่าคงจะไม่มีใครมาค้นพบละมั้งครับ แต่เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดอะไรกับเรื่องราวเฟกๆที่คนได้สร้างขึ้นมาแล้วดีกว่า หากแต่ว่ารอบนี้นะครับ แอร์จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรกันที่มันจริงจังกันเลย ที่ว่ากันว่ามันได้ซ่อนอยู่ยังข้างใต้ทะเลของเกาะนอร์แมนเคณประเทศบาฮามาสนะครับ ที่อันนี้เนี่ยถ้าหากใครไป search ดูยังทางตอนใต้ๆของเกาะตรงที่มันติดกับสนามบินของเกาะนะ เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเครื่องบินลำหนึ่งนะได้จมอยู่ในน้ำลักษณะแบบตื้นๆนะครับผม แต่ถึงแม้ว่าเครื่องบินมันจะจมในลักษณะน้ำตื้นๆอะไรกันแบบนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีอ้ายอีหน้าไหนหรือแม้กระทั่งรัฐบาลของเขานะครับ ได้อยากจะไปกู้เครื่องบินลำนี้มาเลย ซึ่งแบบแล้วไอ้เครื่องบินลำนี้มันเป็นของใครแล้วมันมีเรื่องราวต้องคำสาปอะไรกันหรือไงทำไมถึงไม่มีคนได้กู้มันขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เครื่องบินลำนี้นะครับ มันเป็นเครื่องบินของพ่อค้าแป้งสุดโหดชื่อดังคนหนึ่งของโคลอมเบียที่มีนามว่า Pablo Escobar นั่นเองครับผม หรือว่าหนึ่งในชายที่หลายๆคนทั่วโลกเนี่ยจะยอมรับว่าเขานะครับ เป็นคนที่ชั่วร้ายแล้วก็โหดเหี้ยมมากที่สุดของโลกนี้กันเลย เพราะว่าตลอดเวลาช่วงที่เฮียปาโบลแกมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ ป๋าแกนะครับก็ได้สังหารคนไปแล้วไม่ต่ำกว่า สี่พัน รายอะไรประมาณนั้นนะ เพื่อผลประโยชน์แห่งการค้าแป้งของป๋าแกล้วนๆนะครับผม ซึ่งไอ้วิธีที่ป๋าแกใช้สังหารคนเนี่ยมันก็แบบสารพันสุดยอดมากเลย คือบางทีเนี่ยมีการแบบกรีดคอแล้วก็แบบไปกระตุกเอาลิ้นอะให้มันได้หลุดออกมาแลบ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 อยู่ตรงคอนั้นเลยนะครับ คือมันเป็นแบบเอกลักษณ์ของป๋าแกเลย แล้วก็วิธีที่ป๋าแกมักจะใช้ในการขนแป้งจากโคลัมเบียขึ้นไปยังอเมริกาเนี่ย ป๋าแกนะครับ ก็จะเลือกใช้เครื่องบินส่วนตัวนะ คือแกแบบค้าแป้งจนรวยมาก มีเครื่องบินสำหรับค้าแป้งแบบหลายลำมากเลยนะครับ บินจากโคลอมเบียขึ้นไปครับ ห่างแต่ว่ามันก็เป็นระยะทางที่ยาวไกลที่เครื่องบินเล็กๆจะบินไปได้ไง เครื่องบินของ Pablo Escobar นะครับก็เลยมักจะแวะมาเติมเชื้อเพลิงยังเกาะเคแมนที่บาฮามาสเนี่ยแหละครับผมหากแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวเครื่องบินดังกล่าวที่มันได้จมลงน้ำเนี่ยนะ ก็เหมือนกับในตอนนั้นเนี่ยเครื่องบินมันจะพลังงานหมดก่อนที่จะบินไปถึงตัวจุดเติมพลังงานแล้วมั้ง เครื่องบินก็เลยได้ตุ้มตกลงไปในน้ำนั่นแหละครับ พร้อมกับชีวิตคนขับอะไรที่ก็ม่องไปด้วยในเวลาเดียวกันเลย ที่พอเครื่องมันได้ตกลงไปแบบนี้เนี่ยผู้คนหลายคนนะครับ ก็รู้ด้วยว่ามันเป็นเครื่องบินของ Pablo Escobar ครับ แต่ว่าก็ไม่มีใครในตอนนั้นเนี่ยกล้าที่จะไปกู้เครื่องบินลำดังกล่าวขึ้นมาเลยนะครับ เพราะแบบกลัวว่าเดี๋ยวไปแตะต้องอะไรกับเครื่องบินของป๋าแกแล้วป๋าแกจะจับมาเชือดแล้วจะศพไม่สวยอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เลยได้ทิ้งให้เจ้าเครื่องบินเนี่ยมันจมอยู่อย่างนั้น ที่ถึงแม้ว่าในทุกวันนี้ป๋าปาโบลแกจะจากไปแล้วนะครับ มันก็ไม่มีใครไปกู้เครื่องบินขึ้นมา แต่ด้วยเหตุผลที่มันต่างกันไปหน่อยครับ ก็คือเครื่องบินอ่ะมันก็ได้แบบจมอยู่ใต้น้ำมานานมากแล้ว แล้วมันก็ดูแบบ เป็นสีสันอะไรที่น่าสนุกสนานดีสำหรับนักดำน้ำนะครับ เขาก็เลยได้ทิ้งให้เครื่องบินอันนั้นเนี่ยเป็นจุดเหมือนกับจุดชมวิวใต้น้ำของนักดำน้ำไปประมาณนั้น หากแต่ว่าถ้าเราได้หมุนไปยังโลกอีกฟากหนึ่งก็คือสักประมาณตรงเกาะฟิจิยังมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องบินตกอีกลำหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะตกอยู่ใต้น้ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องบินที่ลึกลับ แล้วก็ไม่มีใครสามารถหาคำอธิบายได้เลยว่ามันตกเพราะว่าอะไร นอกจากนั้นลักษณะของมันเนี่ยก็ยังแปลกๆด้วยครับ คือแทนที่เราจะเห็นเป็นแค่เงาของซากเครื่องบินอยู่ใต้น้ำใช่ไหม เราจะเห็นแบบมีเงาดำๆอะไรนะมาห้อมล้อมตัวเครื่องบินหมดเลยนะครับผม นอกจากนั้นเองไอ้ตรงบริเวณหัวของเครื่องบินเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับแสงสะท้อนที่มีลักษณะคล้ายกับแสงปริซึมนะครับ ได้พุ่งออกมาราวกับเครื่องบินเนี่ยมันสามารถปล่อยพลังงานอะไรออกมาได้นะ คืออันนี้เนี่ยถ้าหากใครสนใจสามารถไป search ดูได้มันยังอยู่ใน Google Map ทุกวันนี้เลยนะ ให้เราลองไปตรงเกาะฟิจิแล้วก็เลื่อนๆไปประมาณตะวันออกเฉียงใต้ของทางเกาะเนี่ยครับ ไปบริเวณที่อยู่ไม่ห่างไกลจากชายหาดนั้นมาก นั่นแหละ เพื่อนๆลองไปดูกันแล้วทายกันมาดูซิว่า ทำไมรูปภาพที่โชว์มันถึงได้แปลกไปในลักษณะนั้นนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็พยายามไปหาสาเหตุมาแล้วว่ามันได้เกิดขึ้นเพราะอะไรแต่ก็เหมือนกับจะไม่มีที่ไหนที่มีคำตอบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่จากคำตอบที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ส่วนดำๆที่มันอยู่บริเวณรอบๆเครื่องบินนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องของเครื่องบินน่ะที่แบบได้ไหลทะลักมาตอนที่เครื่องบินมันตกนะครับส่วนไอ้แสงวิงวิงที่แบบราวกับเป็นเครื่องบินปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างได้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันอาจจะเป็นเศษซากอะไรบางอย่างของเครื่องบินที่ได้กระเด็นกระดอนออกมาแล้วก็มาสะท้อนแสงนะครับแล้วก็เผอิญไงเผอิญว่าไอ้ตอนที่จานดาวเทียมไปถ่ายภาพ Google Map มาได้เนี่ยมันก็ไปตรงกับองศาที่แสงนั้นมันได้สะท้อนวิ่งเข้ามายังจานดาวเทียมพอดีเลยภาพที่เก็บมาได้เนี่ยก็เลยเป็นเหมือนกับภาพสว่างวาบดังนั้นนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ไม่มีข้อมูลมายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไอ้เรื่องที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็เลยทำให้ไอ้เครื่องบินยังเกาะฟิจินี้เนี่ยก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับผมอันนี้ถ้าหากใครรู้จักพิกัดแปลกๆไหนใน Google ที่แอดยังไม่ได้เล่าเนี่ยก็สามารถเอามาเม้นบอกกันได้นะครับผมหรือถ้าสนใจจะฟังคลิปอย่าง Pablo Escobar ว่าแกเป็นใครเนี่ยแอดก็มีลิงก์ให้อยู่ด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปดูชมกันได้เด้อและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย